จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันหนึ่งน้ำทั้งหมดหายไปจากโลก เมื่อน้ำทุกหยดบนโลกนี้หายไป ฟังดูน่ากลัวจัง เมื่อก๊อกน้ำในบ้านกลายเป็นแค่ของตกแต่งไร้ประโยชน์ ไม่มีน้ำสักหยดไหลออกมา ในตู้เย็นน้ำดื่มก็หายไป ไม่มีฝนตก ทะเลกว้างใหญ่ไม่มีแม้แต่เสียงคลื่นกระทบชายฝั่ง สิ่งที่เคยดูปกติกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ว่าจะขาดหายไป ทุกที่กลับกลายเป็นพื้นที่แห้งแล้ง วันแรกผ่านไปอย่างสับสน ผู้คนเริ่มถามกันว่า น้ำหายไปไหน นักวิทยาศาสตร์และนักสิ่งแวดล้อมทั่วโลกรีบหาคำตอบ แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ ทุกคน